จ้า มากินข้าวกับยายบุญ มาจ้า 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 มานะคะ วันนี้ยายบุญนึ่งเองค่ะ และยายบุญก็ทำยำกินคนเดียวนะคะ <laughs> มาจ้า มาจ้า นี่ยำน่าอร่อยนะคะ น่าอร่อยไหมคะเนี่ย น่าอร่อยตามท้องเรื่องนะคะ ยำไม่ใส่พริก ใส่พริกครึ่งเม็ดค่ะ ใส่เต็มเม็ดก็กินไม่ได้นะจ๊ะ มาจ้า มาจ้า ยำวุ้นเส้น ยำทะเล ใส่เห็ด ใส่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ ประทานโทษ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ เดี๋ยวบุญให้ดูนะคะ คิดถึงฉันไหม ทำไมถึงไม่มาหาเนี่ย น่าอร่อยไหมคะ บุญกินให้ดูนะคะ เพราะยายบุญกินได้สบายมาก เพราะยายบุญทำเองค่ะ ฮ่าฮ่า ไม่เผ็ดค่ะ อร่อยมาก ลำแต้ลำว่า แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บกระด้อกระเดี้ยค่ะ นี่วุ้นเส้นนะคะ มีวุ้นเส้นด้วย แล้วก็มีปลานึ่ง แล้วก็มีข้าว มาจ้า มาจ้า มากินข้าวอร่อยอร่อยกับยายบุญนะคะ มานะคะ กินคนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวก็กินคนเดียว เดี๋ยวปรับกล้องก่อน นี่ นึ่งร้อนๆ เลยนะคะ นึ่งสองตัวค่ะ ให้ลูกสาวข้างบนตัวหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าแม่นึ่งปลาอร่อย แม่นึ่งปลาให้หน่อย แต่เขาไม่เอายำนะคะ <laughs> เขาไม่กินยำ เขากินปลานึ่งค่ะ ถามหลานชายจะกินยำไหม หลานชายบอกไม่ครับ มาจ้า มาจ้า กินข้าวกับยายบุญนะคะ นี่ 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 ยายบุญกินข้าวไม่เยอะเด้อ ช้อนยายบุญมันทองลอกค่ะ <laughs> ตอนซื้อก็แพงแพงนะคะ ตอนนี้ต้องขัดมันออก มันก็ไม่ออกค่ะ มันจะออกของมันเองนะคะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวกับยายบุญนะคะ มาค่ะ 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 หน้าช้อนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ปลาสดมากนะคะ ดูตาปลาก่อน โอ้ย ปลาตาหวาน ตาก็ปลายิ้มหวานหรือเปล่า ลองดูนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปแชร์ไปจ้ะ มาจ้า มาจ้า กินข้าวกับยายบุญเด้อ นี่ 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 น่าอร่อยตามท้องเรื่องนะคะ อันนี้น้ำจิ้มปลาค่ะ ดูใกล้ๆ นะคะ ตำเองค่ะ เอาพริกเขียวๆ ใส่อ่อนๆ ใส่นะคะ คงจะไม่เผ็ดหรอกนะคะ <laughs> แล้วก็ตำรากผักชีใส่ไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ อร่อยแต๊ๆ จ้ะ มันไม่เผ็ดนะคะ ยายบุญใส่พริกอ่อน มาจ้า มาจ้า ปลานิลนึ่งเอง ยำวุ้นเส้นยำเอง อันนี้ยำเองค่ะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าลงทุนนะคะ ลูกสาวก็ซื้อกุ้งปลาหมึกไว้ในตู้เย็นค่ะ ยายบุญก็เอาของเขามาทำนะคะ <laughs> ไม่ได้ลงทุนอีกตามเคยค่ะ กินฟรีอยู่ฟรีค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ วันนี้เมื่อกลางวันลืมเรียกน้องหญิงกลางมากิน อันนี้ก็ให้น้องหญิงกลางมากินด้วย หญิงพจมานมากินด้วย ลูกนาลีก็ไม่ยอมมากิน ไม่ให้กินแล้ว โกรธลูกนาลีแล้ว ให้ปูปู ปูปู ปูปูก็ให้กินนะ แต่ปูปูไม่พอ ปูปูกินไม่อิ่ม ปูปูกินเยอะ กินเยอะแล้วก็สวยด้วย ว้าว ปูปูกินคนเดียวทั้งหมดนี้ไม่อิ่มค่ะ ปูปูก็ไม่ต้องกินนะ ปูปูมองน้องๆ กินนะ ให้น้องหญิงพจมานกินเยอะๆ น้องจะได้มีแรงเที่ยว มาจ้า มาจ้า ทุกท่านมากินกับยายบุญนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ยายบุญก็จะร้องเพลงนี้แหละ กลัวเขาลืม คิดถึงฉันไหม ทำไมถึงไม่มาหา คิดถึงยายบุญไหม ถ้ายายบุญตุยไปจะทำไงเนี่ย <laughs> ไม่มาหายายบุญ ยายบุญหนีตุยเด้อ พรุ่งนี้ไม่มีจริงเด้อ มาจ้า มาจ้า มารักกันดีกว่า มา มา มาจอยกัน จอยกัน มาสิมา มารักกัน รักกัน มาจ้า มาจ้า ยายบุญมาเล่นแล้ว ยายบุญจะให้ดู ยายบุญจะลงแล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายบุญนะคะ แชร์ไปแชร์ไปค่ะ อันนี้ยายบุญยำเองก็รู้นะคะ ดูสีสันมัน มันอาจจะไม่น่าอร่อย แต่มันอร่อยขอบอก ยายบุญขอบอกเนี่ย เห็นไหมเห็ดเนี่ย ยายบุญชอบกินเห็ดเนี่ย เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดเนี่ยเอามายำอร่อยนะคะ มันเป็นเห็ดค่ะ มันจะเหมือนเห็ดหูหนูขาวอ่ะ เออ เรียกอย่างนี้ บ้านเราเรียกอย่างนี้กันแหละ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญ ยายบุญก็กินข้าวขนาดนี้แหละ เมื่อเช้ากินไม่หมดนะคะ ข้าวเหลือค่ะ ข้าวเหลือครึ่งหนึ่ง อันนี้ยำวุ้นเส้นก็จะหมดประมาณครึ่งหนึ่ง ปลาก็อาจจะแค่ครึ่งหนึ่ง ที่เหลืออาจจะเป็นน้องแมวนะคะ เพราะว่ามันเหลือไว้ไม่ได้หรอก ของเงี้ยมันต้องไปให้แมวค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงยายบุญไหม ทำไมถึงไม่มาหา ทุกเวลาผ่านเลยไป เป็นคนขี้เหงา จบ ลงไลฟ์เลย <laughs> ฮ่า มาจ้า มาจ้า พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มากินข้าวกับยายบุญนะคะ ยายบุญกินไม่หมด ยายบุญไม่มีเพื่อน เพื่อนหนีไปไหนหมดแล้วไม่รู้ มาจ้า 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 เชิญจ้า เชิญจ้า กินแล้วอย่าลืมล้างจานให้นะคะ มันจะมีคนมาแอบกินก็คือน้องหญิงพจมานนี่แหละ <laughs> ปูปูด้วย ปูปูจ๋า รักยายบุญไหม ไม่มีใครรักฉันแม้แต่พัดลมยังส่ายหน้าเลย โอเคนะคะ